อาหารเช้าที่เมืองเลยค่ะดูมะละกอ ผลไม้ตาม ตามสวนค่ะที่สวนของน้อง ของน้องต่อยนะคะโอเค อาหารเช้าที่เมืองเลยค่ะเดี๋ยวป้าจะพาไปดูดอกไม้สวยๆนะ <coughs> พาไปดูดอกไม้สวยๆกำลังสร้างบ้านน้องต่อย น้ำมาส่งค่ะน้ำมาส่ง ลงที หนึ่งสองสามสิบแปดกะลอนเลยค่ะ ดอกไม้สวยๆเพื่อนๆ วันนี้ไม่มีแดดดีค่ะ ป้าจะพาไปดูดอกบัวนะ นี่ก็ดอกบัวเหมือนกันอ่ะดอกบัวสีม่วงนะ <laughs> ดอกบัวบ้านน้องต่อยสีม่วง นี่เป็น ฝรั่ง ยังไม่สุก นี่ ดกดก นี่บ้านนะ ชายน้ำ นี่ก็ดอกไม้สวยค่ะ ดอกไม้สวยเพื่อนๆ สระน้ำไปถึงตรงโน้น มีปลานะเพื่อนๆอุ้ยปลาตัวใหญ่ๆเดี๋ยวป้าจะ <coughs> พาไปดู ไอ้น้องต่อยกำลังย่างให้กิน <coughs> นี่ก็ดอกบัวแดงค่ะ แดงอมม่วง ดอกบัวแดงอมม่วง มีระมุดด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้นระมุด เป็นลูกแล้วนี่ปลานะ ปลาในสระตัวใหญ่ๆ จะย่างกินเมี่ยงอีกค่ะ เดี๋ยวป้าไปพาไปดูต้นละมุด ป้าก็สงสัยอ้าวทำไมคุณน้องมันสีนี้ จริงๆแล้วมันสีนี้เขาบอกนะ แล้วเขาก็ไปทำให้มัน มันเป็นสีสีสีเขียว นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เยอะ ตรงนี้ก็เยอะเพื่อนๆ ป้าไม่รู้ว่าลูกไหนที่มันสุกแล้วนะ อุ้ยลูกเบ้อเร่อเลย ก็เด็ดเด็ดอันนึงที่ใหญ่ๆเนี่ย ว่ามันสุกหรือยัง ป้าลองเด็ดดูนะ